สั่งงานผ่านเสียง Hey Google ปิดไฟ ควบคุมด้วยรีโมท หรือจะสั่งผ่านแอป อุปกรณ์ Smart Home ระบบเปิดปิดไฟด้วยเสียงและรีโมท จะประกอบไปด้วย 1. ลำโพงอัจฉริยะ Nest Mini 2. Smart Switch และรีโมท ภาพนี้นะครับจะแสดงถึงลักษณะการติดตั้งแล้วก็การ wiring ของแต่ละตัวอุปกรณ์ โดยตัว Smart Switch นะครับเราจะเดินสาย line กับ neutral นะครับเข้าทางด้าน Input แล้วก็ด้าน Output นะครับก็จะเดินสาย line neutral เนี่ยไปเข้ากับตัวหลอดไฟ LED ก็คือเราเอาตัว Smart Switch เนี่ยมาคั่นกลางนะครับก่อนที่จะถึงตัวหลอดไฟนั่นเอง ส่วนตัว Nest Mini นะครับเราก็ต่อปลั๊กนะครับเข้ากับตัวเต้ารับ ตัวเราเตอร์แล้วก็ต่อปลั๊กเข้ากับตัวเต้ารับเช่นกัน โดยทั้ง 3 ตัวเนี่ยเราเตอร์ Nest Mini แล้วก็ตัว Smart Switch เนี่ยจะต้องอยู่วง Wi-Fi เดียวกันนะครับ ภาพนี้นะครับคือ System Diagram ของระบบนี้นะครับ โดยผมแบ่งตามลักษณะการควบคุมนะครับ แบบแรกต้องใช้ Wi-Fi ที่มีอินเทอร์เน็ตถึงจะควบคุมได้ แบบที่2เนี่ยไม่ต้องมี Wi-Fi และอินเทอร์เน็ตครับ ถ้าเราสั่งเปิดปิดไฟผ่านมือถือนะครับ เราสามารถสั่งผ่านแอปพลิเคชันได้ 2 แอป แอปแรกนะครับคือ eWeLink ของตัว Sonoff นะครับ แอปที่ 2 คือ Google Home ของตัว Nest Mini ซึ่งทั้ง 2 แอปเนี่ยเราคุมได้เหมือนกันเลย แต่ว่าถ้าเราอยากจะควบคุมให้สามารถตั้งเวลาสั่งเปิดปิดได้อะไรเงี้ยครับ ของตัว Sonoff Smart Switch นะครับ ต้องเข้าไปเซตในตัว eWeLink ครับ เพราะมันเป็นแอปของมันโดยตรงเลย ส่วนตัว Google Home เนี่ย เราจะไว้ทำการ sync ข้อมูลตัวอุปกรณ์ Smart Home เนี่ยจากตัว eWeLink เข้ามาเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเราจะได้สามารถควบคุมผ่านเสียงโดยผ่านตัว Nest Mini เมื่อตัว Nest Mini นะครับ รับฟังคำสั่งผ่านเสียงมาเนี่ย มันก็จะใช้ตัว Google Home ที่เป็นแอปพลิเคชันของมันเนี่ยในการควบคุมตัว Smart Switch อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งการทำการควบคุมแบบนี้เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ Wi-Fi กับอินเทอร์เน็ต ถ้า Wi-Fi เราเกิดเสียหรือว่าขัดข้องขึ้นมา การควบคุมผ่านแอปหรือผ่านเสียงเนี่ยก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ ส่วนแบบที่2เนี่ยเราจะใช้รีโมทในการควบคุมตัว Smart Switch นะครับ ใช้คลื่น 433 เมกะเฮิรตซ์ ตัวนี้นะครับมันไม่จำเป็นต้องใช้สัญญาณ Wi-Fi และอินเทอร์เน็ตนะครับ มันจะใช้เป็นสัญญาณรีโมทแทนนะครับ ถ้าจำเป็นมันจะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือการกดปุ่มสีดำที่ตัวสวิตช์นะครับ ก็จะเป็นการสั่งรีเลย์เปิดปิดได้เหมือนกัน ไฟก็จะเปิดจะปิดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าระบบนี้นะครับ จะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งคือถ้าไฟดับนะครับ ไม่มีไฟไปเลี้ยงตัว Smart Switch หรือตัว Smart Switch เสียเนี่ย เราก็จะไม่สามารถควบคุมการเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็เงื่อนไขนะครับ บางอย่าง เช่น ถ้าหลังจากไฟดับไป ให้ตัว Smart Switch ทำงานยังไงนะครับ พวกเนี้ยมันสามารถไปตั้งค่าได้ในตัว eWeLink เลย รวมไปถึงพวกเสียงต่างๆนะครับ เราก็สามารถไปตั้งค่าได้ในตัว Nest Mini เหมือนกัน ว่าเราจะเอาเสียงเราคนเดียว หรือว่าเราจะเปิดรับเสียงทุกคน พวกนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นบริเวณห้องนะครับ ก่อนที่จะติดตั้ง บริเวณนี้เนี่ยผมก็จะนำลำโพงมาติดนะครับ ส่วน จุดนี้จะเป็นจุดที่ผมจะติดตัว Smart Switch คั่นตรงก่อนเข้าหลอดไฟ ตอนนี้เราติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณติดตั้งตัวลำโพงอัจฉริยะนะครับ ตัว Nest Mini ส่วนตัว Smart Switch นะครับ เราก็ไปติดคั่นระหว่างหลอดไฟนะครับ ตอนนี้นะครับเราติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เราจะมาลองใช้งานกันนะครับ เราสามารถควบคุมสั่งเปิดปิดเนี่ยได้ 3 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกคือด้วยเสียง ช่องทางที่2เนี่ยด้วยแอปในโทรศัพท์นะครับ ช่องทางที่ 3 ด้วยตัวรีโมท Hey Google ปิดไฟ Hey Google เปิดไฟ ครับ ช่องทางที่2เนาะรีโมท ช่องทางที่ 3 ผ่านแอปในมือถือ นะครับ ครับ 3 ช่องทางนี้เนี่ยถ้าระบบอินเทอร์เน็ตบ้านใช้งานได้ปกติเนี่ยก็จะใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า เน็ตในบ้านของคุณเกิดหลุด หรือว่าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปเนี่ยจะเหลือแค่ตัวรีโมทนะครับที่สามารถสั่งควบคุมมันได้นะครับ ตัวอย่างเช่นเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะไปปิดตัวสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตตัว3 4นะครับถูกตัดไปแล้วนะครับ ผมจะลองสั่งงานดูนะครับ ด้วยรีโมท ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ด้วยแอปในโทรศัพท์นะครับ ไฟไม่ดับนะครับ อันนี้คือกดแล้วนะครับ ไฟไม่ดับ Hey Google
เชื่อมต่อเครือข่าย Wi-Fi ไม่ได้ คุณอาจต้องตรวจส การตั้งค่าการเชื่อมต่อในแอป Google Home
จะเห็นว่าตัว Nest Mini เนี่ยมันก็จะแจ้งเลยว่าตัวเครือข่าย Wi-Fi เนี่ยเชื่อมต่อไม่ได้นะครับนั้นถ้าสมมุติ network เรามีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็ยังมีช่องทางรีโมทเนี่ยในการเปิดปิดอุปกรณ์ได้นะครับ ครับคลิปนี้นะครับก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการนำตัวอุปกรณ์ Smart Home ตัว Nest Mini กับตัว Smart Switch นะครับมาใช้ควบคุมหลอดไฟเปิดปิดไฟภายในบ้านนะครับสำหรับซีรีส์ Smart Home ผมก็จะเอาอุปกรณ์ Smart Home ที่มาช่วยให้ชีวิตเราเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับมาติดตั้งแล้วก็ใช้งานจริงให้ดูกัน อุปกรณ์ตัวถัดไปจะเป็นอะไรไว้ติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ